ขอกราบสบายดีพี่น้องปองป่าเบิร์ดสุขุสุคนเจ้าค่ะสบายดีตอนเที่ยงๆเด้อหางก็ไปเวียกมาเจ้าค่ะกับพ่อพ่อกับอัมราเหมือนเดิมนะเจ้าค่ะอัมรากากีราสนีแห่งท้องทุ่งสวยและรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีวีวีมีตุ๊กตาบราย พี่น้องและเที่ยงแล้วนั่งสี มันนี้คุณแม่ออกมาหน้าเจ้าค่ะ กำลังเสร็จกินจักสิหายังกินสู่คุณแม่ หม่อมฉันกินเจ้าค่ะ ว่าจะตำหมักแต่งเจ้าค่ะ มาดูกันนะเจ้าค่ะ ง่ายๆเจ้าค่ะ นี่แหละหมักแต่งที่นางจะตำ ใส่เท่าที่มีนะคะ ก็ไม่เลิศเลอเปอร์เสือ <laughs> หมักพริกแห้งนี่แหล้วเจ้าค่ะหมักพริกดิบมันยังอ่อนนะบริเก็บมาพี่น้อง พอมันแดดคาดไปเก็บ <laughs> ก็สิมีปิ้งปลาทูเจ้าค่ะ ปลาทูนะ ปลาทูอันเปลือกแข็งนะพี่น้อง ซื้ออยู่ตลาดมาแต่โดดแล้วเขากินโบแต่เขาดำหน้าพุ่นนะ จะมันเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมามาตำแตงกับปิ้งปลาทูนะเจ้าค่ะ มามาลงมือแล้วเจ้าค่ะหิวข้าวแล้วพี่น้อง
น่า
เวียกในเฮือนกับย่า ต้องไปเวียกข้างนอกอีกข้างตะมาเจ้าค่ะ ตำหนาตำล่างให้กับพี่ปอบ นี่นะจ๊ะข้าวเที่ยงก็คือข้าวเช้า ใส่พริกนี่นะพริกแห้งเจ้าค่ะพริกดิบผม
เอาห่อข้าวต้มเออบ่แม่น ห่อชมน้ำไม้
หอน้ำไม่ชม
เฮ็ดได้กิน
ห่อข้าวต้มห่อชมน้ำไม้
ห่อหน่อไม้พี่น้องห่อหน่อไม้ได้บ่เข้าใจห่อสมหน่อไม้เหรอ
ห่อชมน้ำไม้
ห่อสมหน่อไม้ลองปิ้งเบิ่งเนาะพี่น้อง
ว่ามันชุบพอแห้งเนาะต้มชุบเดี๋ยวจะมาเฮ็ดก็กินเลยแล้ว น้ำไม้ก็สิปี
แล้วก็ปิ้งก็ปิ้งอีกเท่านึง
โอ้ย
แซ่บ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 ตะเพทั้งแซ่บแซ่บถึงสวง
เคยตั้งให้หัว ไหม
สลัดก็ แซ่บหลาย
จังไรใช้สีอิ่มก่อน
สามปีก็บ่เน่า ไว้ในโลงก็คือเก่า
เรียกนังแหละ
เป็นไปบ่ได้เลยเจ้าค่ะพงวิเศษ นี่เนี่ย
มันอยากให้มัน
นี่เนี่ย หืม
วัดละ
แซ่บบอ
พูดสิละหรอกค่ะ
โอ้ยมีดก็ได้
นิ่งคือนิ่งก็เบื่อนะ อืมเจ้ามึง เอาแม่งก็เบื่อเอาคือผมเบื่อเนี่ย แม่งเบื่อเอาเป็นเบื่อเอา บัทัน หมดเวลา เนาะ หมดแล้ว เขาใส่ยาผักบัวละพาย
เอาเขามาก เขาพูดมากเขาแค่
เขาตำซับลงนะพี่น้อง มันสีบ่เป็นเสียน ส่วนมากอยู่กรุงเทพเขาก็ตำนั่นนี่นะพี่น้องเขาก็ซับลงซับลงนั่นนี่
นอนมันเบื่อได้มันบ่ไม่ออก
คิดว่า
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บยั่วๆเจ้าค่ะ
แต่แซ่บ
ต่ำสามบาทเท่านั้นแหละพี่น้อง นี่เจ้าค่ะ มันมีแต่แค่นี้นะเจ้าค่ะ ปลาทูพี่น้องปิ้งปลาทูแข็ง
ไม่หลายอ่ะ ปลามันก็บ่มี
แม่แม่อันตราย
เรียบร้อยปิ้งตับ
มันจะตับจนแห้ง
วันนี้อาหารเที่ยงของนาง อาหารพื้นบ้านก็มีแต่บักแตงอันนี้อาหารในเมืองนะจ๊ะคะปลาทูอยู่บ้านนอกก็มีนะคะ ไปซื้อมาแต่ในเมืองพระเจ้าค่ะได้กินของในเมืองอย่างเดียวนี้นะจ๊ะค่ะ พี่น้องแกมือสิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ อยู่แม่น้ำของหรือว่าแม่น้ำโขงนั่นเองเขาว่าหลายหลายคือมันก็ไปหาเบอร์จากโซนในพระกยุทธดำนานะพี่น้อง
อืมแต่ช่วงช่วงสมัยขึ้นลังก็ไม่ได้
ไปมากินกันพี่น้อง
อยู่
มามาลงมือจำกันเจ้าค่ะ สวัสดีนะคะ
สบายดีป่าลุงสบายดีป้าลุง
สวัสดีพี่น้องมาได้กินข้าวน้ำกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยง
โดยมาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันเจ้าค่ะ อันนี้ก็ห้างมาจากสวนพี่น้อง นางบ่มีเวลาเฮ็ดมัก
ไปเฮ็ดข้าวบ่กินข้าวได้จะไปเฮ็ดแรง
อันแค่อัน ข้างมักแต่งนาง
ผมบ่ได้เฮ็ด
นางให้คุณแม่จ้ะ
เออ
ก็บ่ได้ใส่นางหรอก
ย่อไม้ก็บ่ขึ้นละมาเลยเด้มันฮ้อนแดดบ่ได้ได้
ก็บ่ได้ว่าใส่คุณแม่ดอกนางก็บ่มีเวลาคุณแม่ก็ออกมาก็ ก็เลยว่า คุณแม่ใครก็ไปเสียหญ้าว่าจ้าไปเบิ่งในมักแต่งฮะน่ะมันบ่ได้ขึ้นค่ะ
ก็ได้เบิ่งซื่อๆนะ
ความว่านางบ่มีเวลา โอ้ยไปเฮ็ดหยัง
ยายเราก็ไปส่องเบิ่งมันแดดแล้วก็มาพี่น้องแล้วย่อใหม่บ่ขึ้นแล้วก็มา
ไม่เอาหัวกล่องไปไปหาทางรักไปเมือง
พี่น้องเคยกินบ่คะมกหน้ำไม้เจ้าค่ะเฮาต้มแล้วเราก็ไปเฮ็ดจมหน้ำไม้
จบ
ไอ้เพียงให้
หมกหน่อไม้
ตับยังว่ามันคือขมใช่ปะ
แม่เอาเบี้ยวคนนะ
รับดี
มาเด้อไอ้บอมไอ้บอม
ยังว่าให้มันเป็นขม
ต้องไปเอากินไง
ขอบคุณด้วยไอ้บอมจากสวิตเซอร์แลนด์
ว่า
แม่
แล้วก็เอื้อยที่ถือหวยเด้อ ที่ผ่านเงินมา
รวยรวยนะ
ให้คุณแม่นางไส้ไปสำหรับเขาวัดแล้วก็เฮ็ดบุญนะ ทั้งกมาพี่น้องเอ้ยไปสองมือสามมือเลย
ไปทำ ไปปฏิบัติธรรมใช่
ไปบุญเขา
งานบุญ
งอมบุญเขา
บุญเขาเจ้า
มันคำนึง
ได้เงินเขาเจ้าได้เงินอ้ายเอื้อยเพื่อนละกับ ได้เงินเขาเจ้าไปเฮ็ดบุญแล้วก็ให้พรเขาเจ้าหน่อยกว่า เพื่อเราสิได้ความรู้สึก บอกให้พรอ้ายเขาน่ะ
จ้าตุให้เงินให้คำไปทำบุญก็ขอให้ได้บุญกุศลเด้อได้บุญน้ำกันให้คำผู้นูนจงให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
จ้าสาธุ
จ้
เลย
ให้ในผ้าขาว
า
จ้าทุกเป็นบุญน้ำกันพี่น้อง
ให้ในผ้าขาวนี่แหละ
ได้บุญน้ำกันเด้อ
เพราะว่า
เอ้ยอ้าย
ให้ในผ้าขาวน่ะมันสิศักดิ์สิทธิ์ เพราะอีหยังเพราะว่าเวลาเขาผูกแขนเนี่ยก็ยังยัดเข่าใส่มือเห็นบอกพี่น้องส่วนมากนะ เป็นแต่ละประเพณีนะ
ซักซี
จ้ะ
เอาซักซี
แซ่บจะแซ่บ หลายคนก็ทักมาขอบคุณนะคะ มาลา
มันแหลก
บอกไปเยี่ยมอืม
ยิ้มเลย
เขาบอกบ่อยบ่มีบ่ อยากไปนะอยากไปพี่น้อง เนี่ย ค่ำมาตื่นมาแล้วทั้งงัวทั้งเป็ดทั้งไก่ อืม หน้าก็แล้วบ่ท่านได้ดำเนี่ยนะ ฝนตกมาผัดเถื่อฝนตกมาผัดสิเล่นไปดำหน้าโลกไก่ พังเบิ่งนะจ๊ะมีเวลาก็สิไปแล้วจ้า
จะเฮิมเลยนะ
อืม
ติดไปฮะ
กินใจมันก็อิ่มแล้ว
ของเฮาน่ะมือพ่อเสียน่ะลูกชายใหญ่เป็นลมต่อย
อืม
ไปชั่วโมงบักบักนอนเป็นลมเลยแหละ เขาลูกไปเอาผู้เป็นลมนะ <laughs> เขาบอกเอาไปเอาผู้ตาย
ใจหัวใจไป
ให้ไปลม
บ่ตั้งมันเห็นพ่อใจขาดแล้วมันก็เป็นลมไปเลย
เป็นลม คือเป็นลมจากดอกถั่ว
โดยว่าเบิดแล้วก็ลูกก็ตึมไปเลย
ทันที ทันทีทนาเนาะถือเอ้ย ความตาย
ชมน้ำใหม่กับบ้านเป็ดนะพี่น้องเอ้ยยังซีหึ่นหึ่นอยู่ หึ่นหึ่นอยู่
มันไม่หนังไม่ภาษา
นึกว่าเบิร์ดแล้วไปเปิดตู้เย็นมาเพนยังยังอยู่พี่น้องปลาทูน่ะ
ก็ยิได้กิน
เฮ้ยแต่โดดแหละซื้อมา
งานดูงานไปแก
คุณแม่ว่ากินพวกนี้บ่มีแนวแซ่บ
นี่ ไอ้นี่แมวเป็นไป
นอกจากผลไม้ของเพื่อนพี่น้องกับขนม
เฮ้ย
ได้ขนม
กินแล้ว
ไปปักซ่องก็เริ่มซื้อขนมใหม่เพื่อน
เอามา
เอา
ซื้อมาอยู่ซื้อมาเป็นแก๊สพุ่นแหละ
เอาน้ำมาให้น่ะ
เอาขนมเอาขนม
ขนมปีบ
อ่าเถอะ
แนวมักคุณบอก
บ่แล้วแล้วจุขนม
อืม กินกับข้าวขนมปีบนะแม่พี่น้อง
เอาลูกขนม
เออคือเอาแล้ว
นางซื้อมาแก๊สหนึ่งว่างดำนา เพิ่นมาเห็น อืม ซื้อขนมมากับบอกเมื่อไห้แน่เพิ่นน่ะ
เมื่อมันก็ลืม
ก็บ่ได้ว่าอยากเลยพี่น้องแทนที่ที่ว่าเอาเมื่อไว้ให้อันแม่กินแน่ ก็บ่เมื่อไว้ให้แม่ลงวัดแน่เพราะว่า <laughs> พูน
อาทานนำตัวเนาะกินน้ำทาน
กินกินเห็นอยู่วัดก่อนนะคะมันต้องกินแน่ล่ะทานน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อก็เอามาทานนำแต่ว่าเนาะ ไปจะกจะงง
มันต้องกินแน่ละทานน้ำ อันนี้ทานซะก่อนนะคะจะกิน
เมื่อลงวัดเออ มันก็ได้ว่ากูคือลืมขนมชูกูไม่ได้ขนมมาประทายจะกินมันก็เลยย้อนมือลำมีมือนอนมือกลับไปใส่บาตรได้มือวันทินนี่ เราก็กินเพลงนั่น ยังชามก้อนอยู่
นี่ไง
อันลงวัดจะ
เอามาเติม
ไม่ใช่
ไปเอาแน่ไปจะก้อน
โอ้ย
มันหย่ำกับเขาเนี่ย
เอาแล้วก่อนไป
กินไปแล้วแล้วกูขนม
ใส่จานนะ ขึ้นเอาลงมาก่อน
ไปเมื่อนั้นก็กินกับอีหยังนอ
มาว่างนี่ก็
ไปเงินบุญกับใครที่เขาได้ประคอง เขาปิ้งเขาเครื่องมากิน จากหมูของเขา
เขาเจ้าก็หูใจเนาะมีแต่ขยำขยำ
เขาบ่ได้กินอันนั้นเขาบ่ได้กินหมูหัวกล้วยเด้มีแต่ขาหมูวางตายกับหมู มื้อนั้นเขาบ่ได้ปลา แกงไว้ กับหน่อไม้
ห้ามลูกอาจารย์ให้ใหญ่นะลูก
แกงหน่อไม้
ให้ใส่ขนมให้ใหญ่อะ อาจารย์อยู่นะ ใส่ขนมให้ไม่ใหญ่
จานง่ายจานน้อย
มามาก้อนหนึ่งนะมามา
จานน้อยแล้ว
ขายหน่อยเอามา
ไปนอกกูให้ชินอนว่า ว่ามันมินจะบอกว่าใจอันนี้มันแซ่บมันว่า
แต่อันนี้เขาก็กินใส่ทุเรียน
เออ
เขาบ่มัก
มันเหม็น
กูปัดหมากมันกูก็บ่อยากได้มิน
เขากินแต่
เขากินอยู่หมา
เห็นเขาคายกับมินไปไก่ มันแค่เขาใส่อันนี้ก็แซ่บได้
วันมื้อน่ะตามซื้อลงมาเต็งปักเสปักชัน
มันเป็นทุเรียนกินมันซื่อๆ
กินกระดำประคำนะเขาก็เลย
มันขึ้นกูมันก็เลี้ยงบ่มันเอามาลายแล้ว
รสมันซื่อๆ
อืมอืม
เขามักนะเขาบ่แม่น
เอามากบ่แม่นก็กินเอาแค่
ขันหมากนะเขาบ่มักหมาก
โอ้ยแซ่บกระโดดหมากมันหวาน
กูบ่กินแล้วก็กูไม่เรียกกูกิน
เป็นอะไร
เขาว่าแม่เหม็นกันเงาะก็กินแล้วหวานเขาว่าบ่เคยกิน
เอาได้แล้ว
อืม
มันบ่กินก็
เขาว่าอือเนี่ย
แซ่บ
บัดเอื้อมออกมามันเป็น
แค่
<laughs> มันบ่คือตัวแสบซ้ำ
ช่วงหายังจ้อย นี่เอานี่เอา
มันคือตอนกินบ่
เอาออกไว้กว่าขนมนะอืม
นี่นะ
จะ ช่วงหายังจ้อย
อันเจ้าซื้อมันน่ะก็เฮากินพวดเฮากินบัวนึง
มกหัวเนาะคุณ
บัวเดียวนั่นแหละเอากินก็ได้
ใจมาขอมาแม่แบ่งให้แม่ปิ้งอ่ะ
โมงอ่ะ
มกหัวตัวเขาเมื่อไหร่ มาจะบุญจะใครมันคนกินเนาะ
เรากู้หายใจตั้งแต่ไม่ถามเพื่อนอยากหัวว่า
จับมันเริ่มสับ แบ่งใจ
เจ้านครเบิด
แต่ไม่ชอบว่า มันแห้งบ้างแล้วจะตัวน้ำลาย
ตอนนั้นก็เก็บบ่ให้ไม่ลงเขาไม่ได้กินไม่แห้งก็ไปตัวท่งแล้ว
ลูกจะมาหาสอนอยู่หัน
มันเป็นกบน้อยแล้วแม่เต้นลงเด้งลงเด้งนะ
ไปเลย
ไปเต้นแช่แช่แช่น้ำแห้งนะ
ไปมันเป็นตรงไหนทุบน้ำป่าเนี่ย
มันเล่นได้เหรอ
มันแล่นขึ้นตามค้างขั้น
ทำแม่นพ้นประกาศนะทำที่ครบไล่
มันเผาคุดทาง
ไป
น้ำแห้งฟ้าเลย
คำแม่น้ำบ่แห้งพ้นตก
ทำที่ได้
ซัพพอร์ตมาพี่น้องโอ้ยทำสิกบทำสิเขียด
กบน้อย
น้ำแห้งฟ้า
คือมันจอดมือแล้วจะอยู่หัวมันคือกระป่ายก็หัวเขียดโง่ ไม่จริงอ่ะมันน้องบนไม่คน
น้อง
แต่ว่าเอาว่าได้มือนี่ไปดำหน้า ดำหน้าใหญ่
น้ำไม่น้องหน่อยแม่ไป
เสียใช่ให้บอกคนมาตกเสีย เจ็บมันไม่ใช่
เดี๋ยวมันกบน้องหน่อย
จะห่วงนังยัง
กินอย่าเองก็นั่งก็ดี เอาเขา
กินกับเนี่ยกินไปแล้วพี่น้อง กินกับขนมเจ้าค่ะ
กับขนม ไปทำบุญก็กินขนมมันก็ กินได้กินขนม
หอนฟาดเอาของคนคือบ่ตกเนาะเอาหอน
นะ
ปวดว่าหอน
บายบาย
ผมจะโต๊ะ
หัวเอามานะ
โต๊ะจะแข็ง
อืมอืม
ยังก็
เอามาแรงไป แต่คนนักหัวมาเห็นมันแดดแล้วเริ่มไปกะทิอะไรสิ แข็งค่ะ เนาะนั่งนั่ง
โอ้แต่ใส่พุ่นใส่พูแห้งเป็นดอกละบาด
นี่ว่าอาจารย์นั่ง จะนั่งนี่
แต่นางก็ได้มันยิ่งมันเฮ็ดผู้เดียวบ่เป็นยังว่าก้นรักก็ยังบ่ได้มาเพราะรักนะเดี๋ยวนี้ไปมันแดดมันก็มาแล้วออกไปชวนไปนี่ สิได้ยังเพราะรัก รักหัวเกาะมันไปก้นมาแล้วก็ไปก้น ยังเอาใช้อันนั้นน่ะ รักหัวไปให้ได้
อืมเกิดบางหัวหัวก็นั่งมันแห้งเหมือน
อืม มันยังบ่มีแห้งรักหัว แดดมาแดดมามากันตัวออกจะไปช่วยอ่ะ
เออ อยู่ยังเนาะ
ใจใหญ่จังแล้ว แม่งเอาไปก้น ก้นแล้วมาจากผักชักห่างห่างจังใช้ มันเนื้อไปทุกที่
กูอยู่ในเงินกันแหละเมื่อวานนี้ <laughs> ลงไป มาแต่บรรณวาปลาแล่นลงไปหาห่วงยักขาห่วงกัน แดดเที่ยงผ้าอุ้ย
ตัวบ่เห็นเราขนาดเราไปเห็นเองวะ
บอเอาขึ้นมาแล้วเทื่อนึงแล้วว่าน้ำแห้งน้ำกำลังแห้งเอ็นลงไป แล้วก็ลงไปเบิ้งหรอก
พี่น้องเจ้าค่ะสลามลาพาจากเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะสบายดี
พอดี
สบายดี
สบายดี
เลย
โดยขอบคุณทุกคอมเมนต์และขอบคุณทุกๆเกยอายหลายๆคนเด้อ
พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้ อ